ป้ารัตนา
ว่ายังไง
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
อืมสวัสดีเอฟ
สวัสดีเอฟ ซี
ซี
อ่าสวัสดีเอฟ
ป้ารัตนา
ซี
อารัตนา
และหมอปลา
และหมอปลา
สุดหล่อของป้า
จะเป็นอย่างนี้เลย
อย่ามาแต่งเรื่องอย่างนี้นะ ฉันรู้ความจริงในบ้าน
พระย่อมรู้ทุกอย่าง
ป้าเราต้องอวยกันเองเราต้องอวยกันเองผมว่าสวัสดี
นะ
เอฟ ซี รัตนา สุดสวยของหมอปลา เห็นไหมผมอวยป้าป้าเขาต้องอวยผมดิ
ฉันไม่รู้จักคุณเลย
ป้าบอกว่าสวัสดี
ไม่คุยแล้วนะ
หมอสวัสดี เอฟ ซี หมอปลาสุดหล่อของป้ารัตนาป้าต้องพูดแบบนี้ไง
พูดเลย
ทำกันอย่างนี้ขอพระจัดการให้หนูด้วยเทิน
ก็เหมือนผมเนี่ยสวัสดีเอฟ ซีป้ารัตนา
ดลดานให้
สุดสวยของหมอปลานี่ผมอวยป้า
ตำรวจแอบมายิงคนที่ไร้ค่าด้วยเทิน
ทำไมป้าไม่อวยผมอ่ะ
ไม่รู้จัก
รู้อะไรป้ารู้อะไร
คนแต่งเรื่องเอง
ผมจะแต่งเรื่องไม่ผมอวยให้ป้าดูดี ป้าโดนยิงนะป้าพูดไม่ดีผมยิงนะ ป้าเห็นไหมเนี่ยอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละคนจะยิงควายอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
วันนี้ก็จะถูกยิงจริงๆ
เนี่ยผมเจาะหัวยิงเลยนะ อย่าไปอยากอยากแกะอันนี้ยังไม่ได้ขายของอะไรว่าเอาไปขายของเนี่ย
พระจ๋าไอ้คนพูดอย่างนี้คือปากไม่ดีพระจัดการด้วยเถิน
ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก่อนไลฟ์นะอารมณ์ดีมากเลยครับแต่มันก็แปลกพอเริ่มไลฟ์เมื่อไรปากเสียทุกที ลองดูมองหางตาที่จะเจอ
ทำอย่างนี้ชีวิตจริงจะให้พี่โนดเอาตำรวจมาแอบยิงไอ้นี่ตาย
ยิงใคร
นี่แหละพระจะจัดการคน
พระจัดการ
อย่าอย่า มีปืนนะ
ผมก็จะยิงมึงน่ะ
ยิงกอกปากกันนะเนี่ย
ทำท่าทำทาง
ทำท่าอะไร ป้า ป้า
ควายดอง
ป้า วันนี้ไปเที่ยวไหนมาสงกรานต์อ่ะ
กูรู้ความจริงในบ้านกูดีนะ
กูก็อยู่บ้านกูอย่างเรียบร้อย
ตำรวจมาพูดกัน เยอะแล้วคนที่ไม่ใช่ในบ้านนี้เขาก็เอามือสับ
อยู่บ้านอะไรผมมาหาป้าตั้งแต่เช้าเขาบอกว่ามีหนุ่มๆมารับป้าไปตั้งแต่เช้าป้าไปไหนมา
มึง
พระจ๋าไอ้นี่มันแต่งเรื่องพระทำโทษอย่างหนักให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ไอสัตว์
พระจ๋าดูรัตนาด้วยวันนี้ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม ทาเล็บมาครับ
อืมไอสัตว์
อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไอ้ปากหมาครับ
โชว์หน่อยทาเล็บมาจริงๆก็โชว์เล็บดิว่าทานี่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 
เมื่อตอนนั้นกูต้องจะบอกพี่โน้ตแอบยิงเลย
ก็โชว์ เอฟ ซี ให้ดูหน่อยก่อนที่ว่าเราทาเล็บมาจริงๆ
พระจ๋าไอ้นี่แต่งเรื่องพระจัดการด้วยเชิญอย่างจริงจังและจริงใจนะ
ไอ้ไอสัตว์ คนที่ไม่ใช่เลยรู้หมดแล้วนะคนบ้านใต้มาคุยอ่ะ
แล้วใครทาเล็บมาอ่ะ
กูทางของกูเองก็เป็นเรื่องของกูเอง
เอามือสับโอ้ย
นี่นัดหนุ่มหรือเปล่า
คุยกับพี่โนดหมดแล้วตำรวจ
ไม่ต้องมาปากอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกเลยผมจะเอามือสับเลยคนปากนี้
นัดหนุ่มหรือเปล่า
ดูมันถามอย่างนี้นะ
และจริงหรือเปล่า
ชีวิตจริงเราเป็นคนเรียบร้อย
ไม่ ได้ข่าวว่านัดแจ็คแฟนฉันหนุ่มก็มาที่สิบห้านี่
ไอ้นี่แต่งเรื่องปากอย่างนี้คือขอให้ตายเร็วเลยค่ะ
อัดไว้
แต่งเรื่องหมด
เพราะได้ข่าวว่าเขาจะเป็นแฟนแจ็คหนึ่งคืน
ดูปากพูดแต่แต่งเรื่องทั้งนั้น
เห็นเคยเคยดูเรื่องของแจ็คแฟนฉันไหมที่เขาจะมีผู้หญิงเป็นแฟนเขาหนึ่งคืนอ่ะ ผู้หญิงคนต่อไปคือแม่รัตนา
มึงในไอ้ปากสักกระเบือ กูรู้ความจริงหมดนะคนบ้านใต้ที่เป็นเพื่อนพี่โนดตำรวจน่ะพยาบาลกับเราเนี่ยรู้อะไรดีกวักมือเรียกเราเลยเอามือสับหมดเลย กับคนที่ไร้กาจบ้านเราเป็นยังไงเรารู้หมด
ฮะ ยิ่งถามที่สิบห้านี่
พระสงฆ์ก็ช่วยแหละเอาตีนกระทืบแล้วเอามือสับเลย
มึงกวนละเอียดแจ็คละเอียดอะ
นี่แหละพระก็จะจัดการ
ฮะ ที่บ้าน
กูรู้ชีวิตจริงดีแล้วตอนเนี้ย
เอ่อที่เทพ
ใครที่ไม่ใช่ก็รู้
ฮะ
พระสงฆ์เอามือสับ
ก็ใช่ไงแต่ เอฟ ซี แจ็คบอกว่า เอฟ ซี ต้องการป้ารัตนา
พระจ๋าจัดการความไม่จริงกับคนที่พูดปากหมาอย่างนี้
นั่นแหละถูกต้อง
พระจัดการเร่งด่วนครับตามที่พระสงฆ์สอน ชีวิตจริงเราเป็นคนดีอยู่บ้านตลอดชีวิต
แล้ว ได้ข่าวว่าจะ
ไม่เคยแต่งเรื่องร้ายกาจอย่างนี้กับใครเลย
จะมีการทำพิธีแต่งงานก่อนเข้า
ปากหมาที่สุดคือคนอย่างนี้
ห้องด้วย กูไม่อยากจะนึกถึงภาพเลยอะ ฮะ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกพี่ชายที่เป็นตำรวจเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ให้แอบยิงเลย
ไม่รู้ทางนู้นเขาจัดยังไง
คนบ้านใต้ก็ช่วยเอามือสับเอาตีนกระทืบเลยอ่ะ
ฮะ อะไรอะ
เขารู้ชีวิตจริงเราดี
รัตนา ได้ข่าวว่าจะมีผัวแล้วใช่ไหม
มึงไม่ต้องถามกูเลยไอ้ปากสักกระ
ถามอย่างนี้
แจ็คแฟนฉันผัวคนต่อไป
เบือ
ส้นตีน เดี๋ยวพระสงฆ์
นี่แหละพระจะทำโทษคนประเภทนี้ไม่ต้องมาเด็ด
ฝากกดแชร์ครับเอฟ ซี ฝากกดแชร์วันนี้เรามาคุยกันสบายสบายสไตล์
แอนนี่จะเก่ง คนบ้านเหนือบ้านใต้เขาเอามือสับกันเลย
รัตนา
เขารู้ชีวิตจริงบอกรัตนาจะเย็นๆ
เดี๋ยวชีวิตจริงพระก็จะจัดการ
คุยกับมโนดแล้ว
เพราะเราเป็นคนเรียบร้อยอยู่บ้านตลอดชีวิต
ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ครับ
ปากหมาหมาอย่างนี้พระสงฆ์เอามือสับเลยเอา
เอฟซีฝากกดแชร์ด้วย
ตีนกระทืบ
ฝากกดแชร์นะครับฝากกดแชร์วันนี้เราคุยสบายสบายสไตล์รัตนาฮอลเล่
มึงเนี่ยไอ้ควาย
วันนี้เราไม่มีอะไรกันมากฮะแค่อยากจะรู้ว่าวันนี้ป้ารัตนาเขาไปโดนใครปะแป้งมาบ้าง <coughs> รัตนา รัตนาเอ้ย รัตนาเอ้ย
ไม่รับปากกับมึงเลยไอ้ควาย
พระจ๋าไอ้ปากสกปรกนี่มันดำเนินเรื่อง พระจัดการให้มันตายเร็วให้คนแอบยิงมันเลยค่ะ
พระพูดเลยนะรัตนา
รัตนา รัตนา
ผมก็มองดูผู้คนในบ้านเธอเรียบร้อยใครไม่ใช่ผม
วันนี้ตั้งแต่เช้าไปทำอะไรมา
กูอยู่บ้านกูตลอดชีวิต
เสกและทำมิสาแล้ว พระพูดกับเราอย่างนี้เลย
ไม่ทำอะไรที่บ้านอ่ะ
เออบ้านกูก็ต้องอยู่บ้านกูสิ
ป้าแปรงฟันยังเนี่ย
เฮ้ยมึงต้องถามกูละ
พระสงฆ์บอกเอามือสับ
ถามว่าแปรงฟันต้องแปรงฟันด้วยยา
และทำมิซา
อุ้ยดูว่าเจ๊เขาว่าเจ๊อีกแล้ว
สีฟันต้องต้องผีหรือยัง
พระจ๋าไอ้ปากหมาถามหนูไม่ต้องดำเนินเรื่องเลยนะ
ผม
ทำโทษมันอย่างหนักเลยครับ
ผมถามว่าป้าแปรงฟันด้วยยาสีฟันด็อกเตอร์พีหรือยัง
กูอยู่บ้านกูก็ทำของกูเรียบร้อย
แปรงหรือยัง
กูแปลงของกูทุกวัน
นี่รู้ตัวก็ไม่พูดอะไรละพระจัดการ
ก็ก็แค่นั้นก็ถามก็ตอบดีๆ
เขาพาบอกคนเป็น
ใช่
เรารู้หน้าบ้านเราดีหมดทุก
หมาแล้วที่ถามเธอน่ะ
อ่ะคนที่ตอบก็ต้องเป็นหมาดิ
คนเลย คนที่ไม่ใช่
อุ้ย
คือความจริง
พระก็เอามือสับ
ไอ้นี่บอกว่าเจ๊หมาเดี๋ยวเหอะ
แต่คนที่มาตอบมาถามกู
อ้าวคนที่มาตอบคือป้าดิ
แล้วมึงมาถามกูทำไมล่ะ
มึงเนี่ยไอ้หมาตัวใหญ่
ใครถาม
ชีวิตบ้านกูเป็นคนดีหมดเลยนะ
ป้าอย่าหยาบคายกับ
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ตีน
พระย่อมรู้ ใครเป็นยังไงอะคนพูด
แต่งเรื่องอย่างนี้เนี่ยกูจะบอกให้พระสงฆ์เลย
กับบ้านเราที่เป็น
รู้เรื่องกัน
ตอบว่า
ตำรวจเป็น
หมดเลย
ไงตอบว่าผมว่าไง
พยาบาลนะเขาบอกรัตนารู้หมดนะบ้านเธอเป็นยังไง
เอ้ยไอ้คนนี้แต่งเรื่อง จะบอกพี่โนดเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
คนที่มันพูดในอีร้ายกาจไอ้ร้ายกาจ
อ้าว ป้าอวยพร เอฟ ซี วันสงกรานต์หน่อยวันนี้วันสงกรานต์
เขาตีนกระทืบกันเลยให้เห็นเลย
ต้องมาบัญชาการปากกับกูอย่างนี้นะ
ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ครับ เนี่ยตอนนี้มีคนดูป้าอยู่ สองพันกว่าคนป้าอวยพร เอฟ ซี หน่อย
มึงแต่งเรื่องไอ้ปากส้นตีน
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะสำหรับไอ้คนที่ให้ตายเร็ว
เออ มาว่าเจ๊อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
บ้านกูอาชีพดีนี่คือความ
ป้าต้องพูด
เออ
ฝัน
ใครที่มีความสุขบอกมาด้วย
เออ
กูรู้วิธีจริงในบ้านกู
เฮ้ย ไม่บอกแล้ว
โอ้โหมาทำงี้กับเจ๊ได้ไง
นะยังไงมั่งอ่ะ
ไม่ตอนนี้มีคนดูใน
อ่ะ โอ้โหนิสัย
มาสอนกูไหม
อือหือดีละให้เจ๊จัดเลย
เดี๋ยว
ป้าก็ตอบดิ
ป้าป้าเอานี้ออกให้แกก่อนอยู่ในรถไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไม่พอกูจะเล่าให้บ้าน กูฟังหมดเลย
เล่าไปเลย
พี่ชายเป็นตำรวจ
โอ้โหดูว่าเจ๊เด็โอ้โหดูนิสัย
ได้
เล่าไป
เนี่ยพระรู้อะไรดี
เออ เดี๋ยวนะ
ให้เล่าไม่ได้ด่า
ไม่ แม่นอน
ๆบ้านเราเป็นคนดีจริง
ให้ด่า
ฮะในรถไม่เป็นไรแล้ว
ป้า
ๆเอาออกเหรอ
จ้า
โอเคโอเค
อวยพร เอฟ ซี วันสงกรานต์หน่อย
โอ้โหดูเด็
ไม่ต้องมามามาสอนกูอย่างนี้นะ
ขอให้ตายเร็ว
ชีวิตจริงกูเป็นคนดีต่อทุกๆคนไม่เคยด่าใครว่าใคร
นี่มาจากพระนะ
สาบาน
ใช่ทาโดยใจอ่ะ
ชีวิตจริงเราอะรัตนาฮอเลเป็น
สาบาน
ใช
คนดี่ไม่เคยไป
ใช่
ใจกับทุกคน
ด่าว่าใครเลยอยู่ในบ้านเรียบร้อย
ได้กับผมบริสุทธิ์ใจไหม
ที่บริสุทธิ์ใจตัวเหี้ย
กัน ไม่เคยยุ่งกับชาวบ้านเลยนั่นคือไม่เคยไปนั่งบ้านชาวบ้าน
ป้า
เรื่องชีวิตจริงจะเล่าให้พี่ชายที่บ้านหลายคนเลยเป็นตำรวจฟัง
ด้วย พระสงฆ์กับซิสเตอร์นี่ชวนไปพูดคุยบอกทำถูกต้องแล้วรัตนา
ฝากกดแชร์
ค่ะ
บ้านเธออะ
ด้วยครับเอฟ ซี ฝากกดแชร์ด้วยเดี๋ยวป้ารัตนาจะอวยพรวันปีใหม่ของไทยก็คือวันสงกรานต์เอาป้าอวยพร
ไอ้ปากหมา
เออเออเดี๋ยวว่าเจ๊มาเดี๋ยว
อ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญและร่ำรวยทุกคนแต่ให้ไอ้ตัวเหี้ยตาย
นี่ นี่ จะถึงไหนกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รอทานขนมหวานนะคะเดี๋ยวไป
เร็ว
ป้า
ทาน
ป้าต้องอวยพรทุกคนป้าอย่าด่า
รอใครเนี่ย
รอรอ
ผมพี่
เออก็อวยพรทุกคนแล้วอ่ะ
รอคนเขาเอาเอาเอาของมาให้ก่อน
อ๋อ
ตัวมึงพระให้ด่าเลยอ่ะ
เธอก็พูดเพราะนะ
ขอบคุณค่ะ
โดนใจเรา
เป็นคนดีพระย่อมรู้
เอาอวยพรใหม่ อวยพรใหม่
อุ้ยให้อวยพร
ตอนนี้คนดูป้าอยู่สองพันห้าเนี่ย
อุ้ย
ไอ้นี่แต่งเรื่องเพราะมันเป็นคนเป็นหมา
อืมแหละ
ป้าเนี่ยผมดูในโทรศัพท์เนี่ย
ชีวิตกู
มึงไม่ต้องมาพูด
ตอนเนี้ย
รู้อะไร
อย่างนี้เลยนะไอ้
คนดู
ดีๆพระ
ควายเรา
ป้าอยู่สองพัน
สงฆ์
เล็บ
เจ็ด
กวักมือเรียกเราเป็นส่วนตัวแล้ว
สวยมากเลยเงาเงานี่เล็บเจเงาเงา
สองพันเจ็ดแชร์ไป
อุ้ยว่าเจว่าอีกแล้ว
เอา อวยพร
ขอให้ทุกๆคนฆ่าไอ้นี่ให้ตายเลย
โอ้โห
ให้ตายเร็ว
ป้า ให้ป้าอวยพร
<laughs>
พระศพ
ให้